ถ่ายรูปภาพมาอ่า
จริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขนา อะไรดีๆก็มีเข้ามา
แล้วเสื้อล่ะ
มันช่างดีจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเสื้อเอาเสื้อ เสื้อตุ้ยอ่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน
เงินฝากออมทรัพย์มีโชคยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ ที่ธกสทุกสาขา
สวัสดีค่ะ โอ้โหรู้สึกว่า
Meet and greet กับพี่ตุ้ยแบบใกล้ชิดกันเลยค่ะกระทบไหล่กันเลยทีเดียว
ใช่นะคะแล้วก็วันนี้พี่ตุ้ยก็แอบกระซิบบอกว่าเดี๋ยวจะมีของรางวัลมาแจกด้วยเออนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ตุ้ยจะมีเกมให้เล่นกันนิดๆหน่อยๆแจกของรางวัลกันด้วยเนาะ
ซีซั่นสาม
ซีซั่นสาม
เป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
คนนี้แฟนคลับตัวจริงอ่ารับไปเลยเรารักธกส love love
Love love นะถามต่อไหม
เอา
เอาอีกนิดนึง
เป็นผลงานล่าสุดของพี่ตุ้ยดีไหม
เออผลงานล่าสุดของพี่ตุ้ย
ด้านล่างแอบยิ้มกันใหญ่ แต่ว่ากติกาเหมือนเดิมนะ ยกมือขึ้นแล้วพูดว่าเรารักธกสเอาดังๆอ่าใครที่พูดดังสุดแล้วสะดุดตาเราให้ตอบก่อนเลย
อ่ะพร้อมยังคะ
ย้ำคำถามอีกรอบดีไหมคะ
ย้ำคำถามอีกรอบผลงานล่าสุดของพี่ตุ้ยตอนนี้ละคร on air อยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อ่านะคะเล่นกับคุณโบนัส
ถูกต้อง
ใช่ไหม
คุณคุณใบ้ขนาดนี้คุณแจกเลยดีไหม
อ่า เออ อ่ะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ยอดรักนักสู้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหตรงนี้เป็นแฟนคลับตัวเล็กตัวน้อยโอ้โหเรียกว่าพี่ตุ้ยของเราค่ะมีแฟนคลับแบบว่าทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กค่ะเป็นวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่ตรงนี้เรียกว่าวันนี้มากันครบกันเลยทีเดียว
ใช่ อ่าอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวช่วงระหว่างรอพี่ตุ้ยอีกอีกนิดหนึ่งฝากในส่วนของเงิน ฝากประจำห้าเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะเรียกว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆค่ะคุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้ต่อแถวยาวมาก
อ่า
จะไปถึงหน้า Central World แล้วค่ะหางแถวคุณขาบูธแทบจะแบบว่าถล่มทลายบางท่านสงสัยบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้น
บางทีแบบวุ้นเราเล็กไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลยนะอ่าตอนนี้ พี่ตุ้ยบอกว่าพร้อมที่จะออกมาแล้วแต่ว่าทุกท่านล่ะคะพร้อมหรือยังพี่ตุ้ยขาดกำลังใจอีกนิดหนึ่ง
พร้อมแล้ว
ขอเสียง